สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะโอ้วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันนะคะ มาแบ่งปันราคาผ้าครามโปรโมชั่นถูกๆนะคะหลายท่านสั่งผ้าเม็ดมานะคะ คุณแม่ก็ไปประชุมเมื่อกลับมานะคะ จะจัดให้ท่านวันนี้แหละเนาะท่านโอนเงินมาเลยนะคะ ที่คุณแม่คิดราคาให้แล้ว โอนตังมาเลย ส่วนท่านใดโอนเงินมาแล้ว คุณแม่ก็จะส่งให้ท่านทันทีเลยเนาะค่ะ วันนี้คุณแม่มีผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ จะมาแบ่งปัน เป็นผ้าคลุมไหล่สี่ตะกอนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอคุณแม่เคยมาขายครั้งหนึ่งแล้วล่ะ แต่มันขายหมดเกลี้ยงนะเขาเรียกว่าปริ้น ทอสี่ตะกอเป็นสองด้านนะคะ ตัวนี้ปริ้นใบไม้นะคะ สวยงามมากทอเป็นใบไม้สี่ตะกอลายลูกแก้ว ท่านจะใช้ได้สองหน้าเลยเป็นสีงาช้างนะคะ เวลาท่านไปวัดท่านก็สามารถที่จะห่มด้านสีขาวได้นิ่มมากนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วสวยๆเลยนะคะ ย้อมแบบเขาเรียกว่า eco print หรืออะไรนี่แหละ คุณแม่ก็พูดไม่ค่อยเป็นเนาะแต่รู้แต่ว่ามันใช้ทอมือสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ย้อมใบไม้สวยๆเลยนะ คุณแม่เอามาขายถูกนะคะ ไม่ได้ขายแพง ราคา 390 บาท วันนี้คุณแม่โปรยท่านสุดๆเลยนะ 290 บาทนะคะ ราคานี้นะคะ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว ปกติท่านต้องเสียค่าขนส่ง 50 บาทนะคะ แต่วันนี้โปรโมชั่นให้ท่าน eco print สี่ตะกอลายลูกแก้วสองด้านเลยนะ เอาไปตัดชุดก็สวยนะคะ ตัดชุดเนี่ย ตัดชุดก็สวยค่ะ ตัดชุดก็สวยนะคะ ตัดชุดก็สวยค่ะ ถ้าตัดชุดแล้วจะเป็น จาก 290 ก็จะเป็น 490 ค่ะ เป็น 490 นะคะ เนี่ยชุดนี้ไปตัดชุดได้เลยนะคะ เป็นแต่วันนี้คุณแม่โปรให้ท่าน 290 บาทแดดออกแล้วพ่อ แดดออกแล้วประกาศก็ไปเต้นตามปกติเลยจ้ะ แดดออกเปรี้ยงๆเลย ไม่ได้หยุด พิมพ์ออกไปหน่อย พิมพ์ออกไปว่าเต้นตามปกติ เดี๋ยวเจอกัน สวยงามมากนะคะ 290 บาทค่ะ 290 บาทนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลือง สีเหลืองมีสองผืนนะครับ มีสองผืนค่ะ สวยๆเลย ถ้าท่านตัดชุดกางเกงก็ได้นะคะกางเกงกับเสื้อตัวเล็กๆนะ ก็จะสวยมาก คุณแม่จะไปตัดใส่เดี๋ยวรูดนี่นะ รูดเป็นกระโปรงรูด นี่กระโปรงรูดหัว กระโปรงรูด เอาขึ้นเป็นผลแต่แกะๆอยู่
เออ มันแหนบแหนบไล่มันเลย
เอาไปตัดกระโปรงก็สวยนะคะตัดกระโปรงเป็นชุดใส่สบาย ใส่สบายสวยๆเลยนะคะ ผืนละ290 บาทงามงามค่ะสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ท่านจะ FF ได้เลยคุณแม่จัดส่งให้ท่านฟรีเลยค่ะ ช่วงเข้าพรรษานะคะจัดส่งให้ท่านฟรี สีสวยๆเลยสีม่วงพัดเทลงามมาก ตอนนี้ย้อมยากนะคะย้อมใบไม้ย้อมสีธรรมชาติเลยนะคะ เป็นสองหน้าเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะ ท่านจะสามารถเอาไปใช้ที่วัดได้เลยซื้อเป็นของฝากของต้อนนะคะสวยมากถูกมากดีมากช่วงเกษียณนะคะท่านซื้อเป็นของฝากของต้อน290 บาทนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ ลายพัดเทลสามมิติสวยงามมากสีตะกอลายลูกแก้วเลยนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะตัวนี้โอ้โหสวยมาก สีชมพูค่ะ สีชมพูหวานหวานค่ะ โปรโมชั่นพิเศษจาก390เราไม่ขายนะคะ เราขาย290ส่งฟรีให้ท่านเลยนะ ท่าน F มาได้เลยราคาโปรโมชั่นช่วงเข้าพรรษาอีกไม่กี่วันก็จะหมดเข้า พรรษาแล้วนะก็จะเป็นค่าส่งปกตินะคะเข้าพรรษาปีนี้ก็มีบุญกฐินนะคะ คุณแม่ก็ทำบุญกฐินเช่นเคยนะเป็นสะพานบุญใน FC เช่นเคยนะ คนที่โอนเงินมาให้ทำบุญกฐินมีคุณแม่หลังนะคะ142 5,000 บาทนะแล้วก็รวมจากเงินคุณแม่ปีนี้ก็จะตั้งใจจะไปทำกฐินที่วัดหลวงปู่ลีนะคะ ทำสแตนเลสห่อพระธาตุนะคะเม็ดละ 30,000 นะคะคุณแม่ก็จะทำกฐิน กองละ 30,000 ไป FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็ยินดีรับเป็นสะพานบุญนะคะ สีม่วงค่ะสีม่วง สีม่วงค่ะสวยงามมากๆเลยนะ สีม่วงตาใบโพนะคะสวยค่ะเป็นสองด้านเช่นกันค่ะใช้ได้สองด้านนะคะ ใช้ได้สองด้านค่ะด้านหนึ่งก็จะเป็นสีงาช้างเห็นไหมคะสวยมากอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีปิ้นใบไม้นะคะ ปิ้นใบไม้สวยๆเลยคุณแม่เคยเอามาขายตั้งแต่ปีกายนี้นะคะขาย350แต่ปีนี้โปรค่ะ โปรพิเศษ290 บาท ยาว2 เมตรนะคะยาว2 เมตร สีม่วงนะคะสีม่วง สีม่วงสวยมากม่วงเย็นเย็นตาค่ะ ม่วงน้ำตาลทองนะคะ ม่วงน้ำตาลทองนะคะสวยมาก สวยงามมากๆเลยนะคะสวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะ F มาได้เลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ F มาได้เลยค่ะ F มาได้เลยคุณแม่จะเอา3ผืนไปตัดชุดแบบนี้ใส่ ถ้าตัดแบบนี้น่าจะใช้ผ้า3ผืนเนาะ2ผืนน่าจะไม่พอ เห็นไหมคะสวยๆเลย2ผืนน่าจะได้กระโปรง1ตัวทำมันบานเลย ทำมันบานได้กระโปรง2ตัว นะอีกตัวหนึ่งก็มาทำเสื้อ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย แต่คุณแม่ก็จะ F เองเอาไปตัดชุดนะ ตัดชุดตัดกระโปรงใส่ ถ้าตัดทรงเซ็กซี่คนเดียวก็น่าจะพอ ตัดทรงเซ็กซี่ ตัดรูปหัว ตัดรูปหัวแล้วก็ไป สวยงามมากเลยนะคะ F ได้เลย290 บาท290 บาทค่ะ F มาได้เลยนะคะ290 บาท ต่อมาเป็นสีส้มค่ะ สีส้มพาสเทลโอ้โหสวยมาก ส้มอิฐนะคะส้มอิฐ ของจริงนี่สวยสวยนะคะของจริงนี่สวยจริงๆนะคะ ของจริงนี่สวยจริงๆสวยมาก อยากให้ท่านได้ F เป็นของฝากผู้ใหญ่นะ ไม่ทำให้ท่านขายหน้าแน่นอน หอมนะหอมหน้าทอมืออย่างดีเลย ผิวสวยมากเลยนะท่านใช้แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง สบได้ไปเนาะ เบิกทรง ตัวนี้สีอะไรเนี่ย ตัวนี้สีส้มส้มทองค่ะ เมื่อกี้สีส้มเทานะคะ มีส้มเทากับส้มทองนะคะโอ้โหสวยมาก สวยจริงๆค่ะสวยมากสวยจริงๆ FC ท่านได้ดูไม่สวยอยู่ F มาได้เลยนะ F มาได้เลยชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ380 4338แม่สวยสกลนครจ้ะ อะไรนะพ่อ เมื่อมาอีกแล้ว สีม่วงค่ะสวยมากเลยนะคะ สีม่วงนี่สวยมากๆเลยท่าน F เลยนะคะ ท่าน F เลยสวยมากๆ290 บาท F ได้เลยนะคะ290 บาทค่ะ อันนี้สีม่วงเข้ม สีม่วงเข้มค่ะสวยมาก สีม่วงเข้มสีม่วงพาสเทลนะคะสวยสวยค่ะ FC ท่านได้ดูไม่สวยอยู่ F ได้เลยนะคะ ขายโปรโมชั่นพิเศษ390เหลือ290 บาทค่ะ ตัวนี้ ลายนี้ยิ่งสวยนะคะมีอยู่2ผืนนะโอ้ไม่อยากกางออกมาเลยอดใจไม่ได้มันสวยมาก ไม่อยากกางออกมาเลยสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะ F ได้เลยนะคะเอาไปตัดชุดนะ สวยค่ะสวยจริงๆ สวยมากๆสวยจริงๆค่ะ F ได้เลยนะคะ290 บาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ อย่างดีเลย ต่อมาค่ะ เป็นผ้าพันคอนะคะทีเนี้ย ผ้าพันคอสวยๆเลย ตัวนี้เป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอนะคะผืนใหญ่ ตัวนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ท่านผืนละนะ ผืนละ220 บาท ธรรมดาจะขาย290แต่ผืนใหญ่มาลดแล้วผืนนี้ก็ขอกำไรสัก20 บาทแล้วกันเนาะ ผืนละ220ค่ะสวยมาก สวยมากๆนะคะ FC ค่ะ ท่านชอบผืนไหนลายไหนเป็นสองด้านเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าพันคอซื้อเป็นของฝากสวยมาก เป็นผ้าพันคอซื้อเป็นของฝากสวยมากเลยนะคะ ผืนละ220 บาทจากราคา350ขายหน้าร้านติดไว้350นะคะ สวยมาก สวยมากๆ เห็นไหมคะสวยมากๆเลย ท่านเอฟได้นะคะเป็นผ้าพันคอนะคะใส่ได้สองด้าน สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ220 บาทผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่อยู่นะคะไม่ใช่ผืนเล็กนะ ผืนใหญ่อยู่นะคะใหญ่ๆสวยๆ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะเอฟได้เลยนะคะ ยาว2 เมตรค่ะ ยาว2 เมตร220 บาทค่ะ220 บาทนะคะ220 บาทค่ะ มีแต่สีสวยๆนะคะ คุณแม่ขออนุญาตคลี่เท่านี้นะคะ ยาว2 เมตรเลย220คุณแม่ติดป้ายขายหน้าร้าน350นะ นี่ค่ะสวยมาก สวยมากๆเลยยาวค่ะยาว2 เมตร ตัวนี้เป็นสีบูยีนค่ะ ฝนตกนะคะฝนตกแช่แช่แช่อยู่หน้าร้านแต่ร้อนร้อน ร้อนมากเลย สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ยาว2 เมตรเลยนะคะ ลายสวยๆนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ220 บาทค่ะ จากราคา350เหลือ220เป็นผ้าพันคอนะคะไม่ใช่ผ้าคลุมไหล่นะคะตัวนี้220 บาท เดือนนี้ส่งฟรีนะคะ FC ค่ะ เดือนนี้ส่งฟรีนะคะสวยๆเลย สวยๆเลยนะคะส่งฟรีให้ท่านเลยนะคะ นี่ สีสวยไหมคะสวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย F มาได้เลยนะคะ F เป็นของฝากงานเกษียณค่ะ F เป็นของฝากงานเกษียณได้เลยนะคะชอบผ้าผืนไหนลายไหนนะคะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย081ค่ะ380 4338แม่สวยสกลนครนะคะ ผ้าตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้ หรือท่านจะเอาผ้าพันคอ ราคา390ตัวนี้เป็น4ตะกอนะคะ ผ้าย้อมคาม4ตะกอจ้ะ250 บาทต่อ1ผืนนะคะ250 บาทต่อ1ผืนค่ะ ของเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ ของเพิ่งมาใหม่ๆนะคะยังไม่ได้ เอาออกจากถุงเลยนะคะ ลายสวยมาก สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ อันนี้ผืนละ250 บาทนะคะ ขายหน้าร้านผืนละ380สวยไหมคะสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีนะคะลายแบบนี้ ของบ้านดอนกลอยจ้ะ ผ้าพันคอของบ้านดอนกลอยสีตะกอลายลูกแก้ว มีแต่ลายสวยๆค่ะ นิ่มๆนะคะย้อมเปลือกประดู่ค่ะ นิ่มมากสวยมาก นิ่มมากสวยมากค่ะย้อมเปลือกประดู่ ผืนละ250 บาทจ้ะ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ สวยงามมากเลยโปรโมชั่นพิเศษ สวยงามมากๆนะคะ FC ท่านได้ดูแม่สวยอยู่ F มาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ นี่ก็ปริ้นสีตะกอลายลูกแก้วค่ะปริ้นใบไม้ ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ FC ท่านใดดูแม่สวยแล้วนะคะแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ 081 ค่ะ 3804338 ของฝากของเป็นของขวัญเกษียณที่ร้านไทยนิยมครามสวยเลยนะคะ